สวัสดีค่ะมากับ channel กิจการกินเหลืองนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมา
โอ้ยโอ๊ย
ทำ
แม่จ๋าช่วยหนูหน่อย
สิบอันดับสกุชี่ที่หอมนะคะเราไปดูอันดับที่สิบกันเลยค่ะ
จะพาซิ่งแล้วนะคะ โอ้
เฮ้ย
จะเอา
เขาแม่ไม่ไหวแม่
เอา
อันดับที่สิบ
เข้า
ต้องหรอฮ่าฮ่า
นะคะก็จะเป็นซาลาเปา
แม่อยู่เลยเพราะว่าอันบ่ได้อยู่ไฟมันแม่นเลยถืออีหยังเนี่ยมันก็หนาว แม่นความเขาเว้า
แม่น
คนบ่ได้อยู่ไฟนะเวลาคลอดลูกอะ
นี่ค่ะ
แค่ถือละอองฝนนี่ เนี่ยแค่ฝนมานี่ถ้าเขาขามเขาไปโลตัสนี่เขาหนาวเลยไดเขา
โอเคเราไปดูอันดับที่ สิบเลยค่ะ เอ้ยเก้าเลยนะคะ
สะบั้น
กินแต่น้ำร้อนตลอด
อันดับที่เก้านะคะก็จะเป็นแซนด์วิชค่ะ
อืม
มันขับออกเลยมันดูดีเลยเนี่ย
คือกลิ่นมันหอมเป็นขนมปังนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่แปดกันเลยค่ะ
คล้ายๆเนาะ เนี่ย
ถ้ามีเสียงแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ
มัน
อันดับ
แม่
ขับ
ที่
จ๋า
ของเสียออก
แปดค่ะก็จะเป็นหอยค่ะ
แม่จ๋าตอนที่หนูอ่ะร้อนใช่ไหมแม่จ๋าหนูไปอยู่อ่ะหนูก็จะแบบให้มันเหงื่อเต็มเลยอ่ะมันจะร้อนไปเลย
อันดับที่เจ็ดนะคะก็จะเป็น ฮาเก๋า คือกลิ่นหอมมาก ต่อไปค่ะก็จะเป็นอันดับที่
ก็คือแบบว่าให้มันร้อนไปเลยอ่ะ
เจ็ดก่อนหรือเปล่า
แล้วพอตอนเย็นๆใช่ไหมหนาวมากอยากไปอยู่อ่ะอยากไปอยู่อากาศร้อนมันต้องทำให้ชินอ่ะ
ที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นก้อนเต้าหู้ค่ะ
บอกถึงเฮาเฮ็ดสปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เห็นหน้าแป๊บหนึ่ง
เอาของนอกมาเฮ็ดเนาะ
ใส่กล่องโฟมก่อน
คือแบบเราต้องขยายแล้วมันถึงจะ
สปา
บอ
เห็น
แบบคนอยู่ไฟอ่ะ
บอ
เนาะ
ได้เป็น
มันจะขับของเสียออกอยู่ข้างนี้
อืม
ต่อไปเราไปดูอันดับที่หกกันเลยค่ะ
พอง
อันดับที่หกนะคะ ก็จะเป็นปลาไทยากิ
อยู่ไฟแต่ก่อนมันจะมืออย่างน้อยเจ็ดมือ
คือเราเอาออกมาจากแพ็กเกจ
เออ
ไป
แล้วก็เรามาลองดู
ไป
หอมโอเคไปดูอันดับที่ห้ากันเลยค่ะ
โซแต่ร้อนตัว
อันดับที่ห้านะคะก็จะเป็น Royal Soft ค่ะ
บ่ได้ใส่ขัน
โบเบนบินไป
อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นบันค่ะ
บินบินบิน
ตอนเจ็ดมือก็ทรมานร้อน
อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะ
เออ
เก่ง
เก่ง
เก่งเก่ง
อันดับที่สองนะคะ
ไงจังวะ
เกินแล้ว
ก็จะเป็นทาร์ตไข่ค่ะ กลิ่นหอมค่ะ
ทนร้อนได้
แม่ไปศรีสะเกษทีไรอ่ะต้องกอดกองไฟทุกทีเลย
อันดับที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ แมวน้ำ
ก็ปีใหม่มันหนาวไง
โอเคค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าไปตอนนี้ดูสิ
กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ